วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนใหม่นะคะ ชื่ออะไรคะ
ฟินนี่ค่ะ
ชื่อน้องฟินนี่นะคะ วันนี้เราจะมากินมีกุ้งนะคะ แล้วก็มีขนมมีกล้วย ช่วงนี้ก็เข้าสู่รายการแดกไปสัมภาษณ์ไปนะทุกคน อุ้ยกุ้งร้อนๆค่ะทุกคน กุ้งไข่นะคะ กุ้งไข่ ไข่เต็มท้องเลย
มันน่ากินมาก
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ตำกันเองนะคะ น่ากินปะ เราจะกินไข่ก่อนเลย ไข่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน อืม วันนี้เรากินให้เลี่ยนเลย กินให้หมดเนี่ย ฟินไหวปะ
ไม่รู้เลย
อืม อ่าแซ่บอ่ะ อือหือ ฟินทำฟินทำหน้าฟินดิ อือหือ กินหัว ชอบกินหัวไหม
หัวอย่างอื่นก็ได้
หัวอะไร เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน น้องฟินน่ะ น้องฟินเข้าเรื่องอะไรเนี่ย
หัวปลาอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อ หัวกุ้งนะทุกคน จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ยัดเข้าปาก อืม อือหือ เปรี้ยวเค็มเผ็ด
พอดีมาก
ใช่ค่ะ เฮ้ย อันนี้เราก็มีนะ หอยแครง ชิมนี้ดิ ไข่ปลาหมึก อืม
ได้ไหมพี่
อร่อย มีหมึกกระดองด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะแกะกล้วยมาจิ้ม
นี่หนวดมัน อืมอุ๊ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้
<laughs> ลองไหมลองไหม
ก็ได้นะ นี่ แล้วนี่ก็จะเป็นหนวดปลาหมึกนะคะ หนวดอ่อนนะคะ อือหือ อ๋อ ดีต่อใจมากเลยกินเวลาเนี้ย
สวรรค์ของคนรักซีฟู้ด
ว้าว
อืม
โอ้ my god คือตัวใหญ่มาก
ไข่ปลาหมึกนะคะ เรานึ่งกุ้งด้วยสูตรพิเศษมากๆ
แก๊สหมดเฉย ก็เลยนึ่งนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวแทน
<laughs> หุงกุ้งค่ะ
หม้อหม้อหุงกุ้งค่ะ ใช่ จิ้มไปเลยค่ะ คำใหญ่ๆ อืม อือหือ อธิบายไม่ถูกอะอร่อยมาก ฟินมาก มันฟิน มันฟินเพราะว่ามันเป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้
จะห้าทุ่มแล้ว
จะห้าทุ่มแล้ว อืม ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว ดีนะที่เราสั่งมา
เซเว่นก็ไม่มี
อือหือ อันนี้เราสั่งมาพิเศษตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วงในช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะสัมภาษณ์น้องฟินนะคะว่า มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ปหก
โอ้ ทำไมเป็นเด็กแก่แดดอย่างนั้นนะคะ ทำไมตอนป หกเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าความรักคืออะไรอ่ะ พี่ยังกระโดดหนังยางเลย
เจอกันในวิทยุ
อืม
<laughs> สมัยนั้นวิทยุ
มาแล้ว
ขอเพลงให้กันฟัง
อือหือ อยู่โรงเรียนเดียวกันปะ
อยู่คนละจังหวัด เจอกันในวิทยุดีเจติดต่อให้
ว้าว อือหือ แล้วเรื่องเรียนนี่สนใจดีดีแบบนี้ไหมคะ
น้อยกว่าเรื่องนี้นิดนึง
<laughs> เหมือนพี่เลย เรื่องเรียนไม่เอาเลยค่ะ ไม่เอาอะไรเลย <coughs> เรียนไม่ยุ่งค่ะ อุ๊ย หัวกุ้งค่ะทุกคน ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ หัวกุ้งตัวใหญ่ จิ้มน้ำจิ้ม ดูสิ เยิ้มๆอ่ะ อืม อือหือ แล้วสเปคน้องฟินนี่เป็นยังไงคะ
อาหรับอาหรับหน่อยผิวเข้ม
ต้องปลุกก่อนใช่ไหม
เหมือนพระเอก เอ็ม วี เพลงนานะของกระแตอาสยามไปวาร์ปได้นะคะ ดีมาก ดีเหมือนกุ้งเลย
ทำไมชอบผู้ชายอาหรับอ่ะ ชอบเข้มๆเหรอ ชอบเถื่อนๆเนาะ
หล่อหล่อเข้ม มันเร้าใจ
อืม เรานี่คนละสเปคเลยเนี่ย อืม
ฟิน
อืม
sorry
<laughs> กระเด็นใส่ด้า
<laughs> บอกแล้วว่ากุ้งมันดีค่ะทุกคนมันสดแล้วมันไม่แห้ง
มันเด้งไง
มันเด้งใส่หน้าเลยเมื่อกี้
เด้งใส่หน้าเลย อะ อืม ความอยากกินกล้ามมันนะคะ อือหือ เสียง ติดหน้าพี่ไหม ขอลองมั่งสิ ว้าว อืม
สุด
ชอบกินหัวมันอะ น้องฟินอะเขาเป็นทาสแมวด้วยนะทุกคน แล้วน้องก็เปิดเปิดร้านขายอุปกรณ์ใช่ไหม
ค่ะ ที่เกี่ยวกับแมวนะคะทั้งหมด
ฝากร้านได้นะคะ ฝากร้าน
ชื่อเฟซฟินนี่นะคะ แอดมาได้ F I N E I sorry F I N N I E
อือหือ อืม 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 อืมคือมันดีมาก
น้ำจิ้มดีมาก คนทำสวยด้วย
อันนี้ไม่เถียง
<laughs> รู้เลยว่าใครทำ
อืม กุ้งตัวเล็กนะคะทุกคน
อืม
อยากลองกินกุ้งตัวเล็กๆดูบ้างว่าเนื้อมันจะอร่อยไหม อุ้ยหัวเป็นมันน่ะ อุ้ยดูสิ หัวเป็นมันน่ะ น่ากินมากอ่ะ โอ้ จิ้ม อืม นี่นะคะทุกคน หัวมันนะคะ จิ้มเลย อืม ตัวเล็กอะเจ๋งกับตัวใหญ่อีกอะ ตัวใหญ่ไม่มีมันที่หัว แต่ตัวเล็กมี
อืม อันนี้ไข่กุ้งชัดมาก
อืม แล้วน้องฟินนี่จะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
จริงๆแล้วอยากมีตอน สามสิบขึ้นนะคะ
กำลังดีนะ พี่ว่ามันก็กำลังดีนะ เรากำลังแบบว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อื่ม เป็นความคิดที่ดี ไม่ต้องรีบหรอก เนี่ย ใดๆคือชอบกินตรงนี้มันอะ ตรงนี้มันจิ้มเยอะๆวันนี้ขี้เกียจไปร้องเพลงนะคะ เราก็เลยมา ทำคลิปกินกันบ้างดีกว่า อืม เผ็ดอ่ะ ขอ นี่นะคะทุกคน ขนมเบื้องนะคะ กรอบๆนะคะ
กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานต่อนะคะ
ห้า แล้วก็กินข้าวต่ออีก <laughs>
แล้วก็กินผลไม้ต่ออีก
ใช่ แล้วก็กลับมากินข้าวอีก <laughs> อืม อือหือ พี่แงะกินแต่หัวมันอะ
จะเผลอจิ้ม
<laughs> ลองดิ
ชอบคนท้านะคะ ชอบคนท้า ทุกคน
นี่ขนม ขนมเบื้องจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน
จิ้มจริงนะคะ เอาอีกก็ได้
หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสนะคะ
หืม
เป็นไงบ้างคะ
อย่าหาทำนะคะ
<laughs> อืม ขอลองมั่งได้ปะ โอ้ครีม ครีมยั่วๆค่ะ ขนมเบื้องจิ้มซีฟู้ดนะคะ อ่า นี่ อือหือ
เป็นไงบ้าง
คือมันจีมากทุกคนลองดิ จริงๆไม่ได้หรอก อืม
ตอนนี้กัดฟันแล้วนะคะ
อร่อยจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวจิ้มให้เยอะๆเลยอ่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลย อู้ ขนมเบื้องจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน
My God
อืม
ทำไมเสียงดังล่ะคะ
อืม แอะ พักก่อน ก็อร่อยอยู่นะ
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้เลย
อ้าว นี่ก็ติดจิ้มไปแล้วนะ
อุ๊ วิธีกินกินขนมเบื้องให้อร่อยนะคะ เราต้องกินครีมให้หมดก่อน อืม แล้วเราค่อยกินแป้งทีหลัง เราต้องกินครีมเข้าไปก่อน อืม อืม ติดผม
อืม
อร่อยไหมคะ แล้วลงแป้งทีหลังอืม อืม
ดี
ดีมากเวอร์ นี่ เขาเรียกว่าครีมหรืออะไรอ่ะ
ครีม ครีมไหมครีม
อืม สุดยอด
อืม
เดี๋ยวเรามาลองกล้วยบ้างดีกว่า
จิ้มซีฟู้ด
กล้วย กล้วยหอมจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน
ใครยังไม่เคยลอง
ต้องลองนะคะ
คงไม่มีแหละ <laughs> คงไม่มีใครเคยลองแหละ ทุกคน
คือมันอร่อยนะทุกคน อืม กล้วยหอมจิ้มซีฟู้ดนะคะ มา
อือหือ
อืม เข้ากันมาก อร่อยมากจริงๆทุกคน คือแบบ มันมีความหอมของกล้วยหอม มีความหวาน หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยค่ะ ดูหน้าด้วย
คิ้วเขาหมดติดกันแล้วนะคะตอนเนี้ย
อือหือ อืม อืม
<laughs> นิ่ง นิ่งเลยนะคะนิ่งนิ่ง
มันที่หัว เราต้องจิ้มเยอะๆอืม อืม อืม ดีต่อใจมาก ทำไมรู้สึกว่ากินแล้วมันแบบ เหมือนจะง่วงนอนวะ
อืม
เป็นไหม หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนใช่ปะ
ให้ให้ให้กำลังจะบอกว่าเราอิ่ม
มีอะไรติดปากพี่ไหม
ครีม
<coughs> ข้างบนเหรอ นี่เหรอ
อืม ของอ่ะ อืม อืมฝั่งอีกอีกฝั่ง อีกอีกฝั่งอ่ะ
ชนหน่อยชนหน่อย
ชีส
Cheers หนึ่งสองสาม อือหือ
อื ม
ฟินอ่ะ
สุดยอด
ทำหน้าฟินดิ อ่า Oh my god อืม อืม ดีเลยขนาดนี้ และเวลานี้ได้กินแบบนี้คือแบบ รู้สึกดี
ใช่
เดี๋ยวเราจะมากินเครปกับกล้วยนะคะ หืม
อร่อยอ่ะ
เข้ากันมาก อืม อืม
กล้วยคือใหญ่สุด
ใหญ่มาก อืม กล้วยก็หวาน นุ่ม ทุกอย่างที่เรากินวันนี้ ดีทุกอย่าง ลองลองกินกับเครปอร่อย
ขนมเบื้อง
เออ
เคฟเบอร์ซัน
ลองกินกับเบื้องอร่อย ขนมเบื้องนะคะ กินคู่กันแบบนี้นะคะ
ต้องหั่นเข้าไปเลย
นี่นะคะ นี่ แล้วก็ยัดเข้าปากนี่นะคะ อืม <laughs> อืม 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 อืม
อืม
อืม
ดีอ่ะ อืม ร่างกายต้องการของหวาน
รู้สึกดี เอาอีก เอาให้หมดเลย
กินไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยลด
พรุ่งนี้ค่อยลดไม่มีอยู่จริง
ปีหน้าค่อยลด
อื้อหือ
อุ๊ยอันนี้ลอกออกมาเป็น อันนี้มันก็กินได้เนอะ
กินได้ หนังหัวมัน
หนังหัว <laughs> พูดพูดเหมือนจิกกบาลกุ้ง
สะใจมาก ได้กินยั่วคนอื่นอะรู้สึกมีความสุข อิ่มมากเวอร์ ยกให้
อืม
ไหวไหม
อืมไถกลับ
<laughs> อื้อหือ พี่แบบพอพี่อิ่มแล้วพี่ก็ง่วงนอนเลย แต่ถึงเวลานอนก็ไม่นอนหรอก มันจะมันจะง่วงตอนเวลาเนี้ย เวลาให้เราอิ่มอะ ก็อย่าลืมไปกดสับตะไคร้ ให้ด้วยนะคะทุกคน ที่ช่อง บี ดับเบิลยู พี พี Channel นะจ๊ะ พูดไปง่วงไป เอ๊ะหรือพี่เมาหัวกุ้งวะ เป็นไปได้ไหม
เรียกก็ห้องเหรอ
ไม่ใช่ หรือพี่เมาหัวกุ้งแน่ๆเลยอะพี่กินแล้วแบบพี่มึนอย่างเงี้ย
ต้องถามว่านอนไปกี่ชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
<laughs> พอกัน
ห้าหรือหกชั่วโมงนี่แหละ
โอ้สี่
อืม แต่เมื่อวานพี่นอนสี่ แต่วันนี้พี่นอนประมาณห้าหกชั่วโมง
เฮ้ยเหมือนเล็บแบบนางรำ เตรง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 
น่ากลัว เล่นอะไรอ่ะ เอาเอาศพกุ้งมาเล่นได้ยังไง โอเค สำหรับวันนี้ก็เราก็โซยกันอิ่มแล้วนะคะทุกคน
ใช่
ที่เหลือก็ปล่อยมัน <laughs> ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย